สวัสดีครับ และแล้ววันนี้ที่รอคอย สมันน้อยชะรอยเจ้าจะเข้าป่วง ตั้งสติเพื่อรองรับกับโชคดวง รุ่งหรือร่วงอยู่ที่เจ้าจะเท่าทัน ทุกเส้นทางถูกวางหมากไว้หลากหลาย ทั้งช่อฉนกลอุบายอย่างมหันต์และรายล้อมด้วยภัยร้ายอเนกอนันต์ อย่าปากกล้าหรือดึงดันต้องรัดกุม อย่าหลงตนว่าฉลาดขาดเฉลียว นานๆไปเหลือหัวเดียวก็จะกลุ้ม ก่อนเคยมีพรั่งพร้อมควรล้อมลุม ถ้าไม่เหลือจะกัดกลุ่มร้อนรุ่มใจ อำนาจบารมีและยศถา มันไปไปมามาอย่าไปใกล้ ธรรมชาติสรรพสิ่งย่อมเป็นไป ถ้าพลั้งเผลอก็บรรลัยให้ระวัง วุฒิการศึกษาถ้าขยัน ถ้าขวนขวายร่ำเรียนมันย่อมดังหวัง แต่วุฒิภาวะต้องระวัง จะดับดังเป็นภาพพจน์ปรากฏการณ์ จะวันนี้พรุ่งนี้หรือวันหน้า สมันน้อยจะแกร่งกล้ามหาศาล ถ้ามานะคิดและฝึกประสบการณ์ มีโอกาสได้สร้างงานสร้างทุนรอนครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ เริ่มต้นชีวิตใหม่ในทุกวันด้วยการทำดีคิดดีพูดดีและเป็นคนดี สิ่งไม่ดีในอดีตที่ทำให้เราเป็นทุกข์โยนทิ้งไปให้หมดสิ้น ให้เราอยู่กับการกระทำดีในปัจจุบันก็พอ 6 สิ่งที่ไม่ควรทำในชีวิต อย่าเครียดเพราะคนอื่น อย่าอธิบายตัวตนให้คนทั้งโลกพอใจ อย่าใจดีจนถูกมองข้ามความรู้สึก อย่าเสียเวลามากมายไปกับการพิสูจน์ตัวเองเพื่อความชอบของคนอื่น อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร อย่าทุ่มเทเพื่อใครจะลืมรักตัวเองนะครับ
มีรอบ11:30ไหมหรือว่า11 โมงแล้วเที่ยงเลยพรุ่งนี้